กลับมากันอีกครั้งครับกลับปูนี่ครับปูโหดกันอีกแล้ววันนี้มาแก้แค้นหน่อย สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน PC หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถเรียกใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์มและล่าสุดปรับราคามาใหม่คุ้มค่ามากกว่าเดิมฮะเริ่มต้นกันที่ 30 บาทเท่านั้นหากใครสนใจก็สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย Augment ที่ช่วยเก็บเงินได้ฮะตอนนี้ก็จะมีเดดเบดครับไม่ค่อยอยากได้เลยฮะตัวถือก็ไม่มีฮะตอนนี้ผมมีพี่เต้คนเดียว Headline รอเปิด Heartsteel อ่ะเดี๋ยวลองสุ่ม โอ้โหไม่มีอะไรน่าสนใจ Contagion แล้วกันนะครับดูจะเหมาะกับเฟกของเรามากที่สุดละ อ่ะเวล4ครับรอบนี้เคนเดน2ดาวได้ก็จัดไป แล้วก็เดี๋ยวใส่ลิเลีย2ตัวฮะ Sentinel ไอ้ Contagion นี่มีผลกับปูปะถ้ามีนี่ผมจะยิงปูได้แรงขึ้น 18% เลยนะก็เป็น augment ที่น่าสนใจนะครับเอามาแก้ทางปู ต้องลองดูต้องลองดูวันนี้จะแก้แค้นปูกันหน่อย รอบนี้ครับเก็บเงินกันดีกว่าฮะ30ป่ะ Heartsteel ยังเปิดไม่ได้เดี๋ยวได้ขายเคนเนนก็ขายลิเลียเหลือ2ตัวไปอย่างเงี้ยแหละ รอบนี้ฮะเจอกับครั้งที่ฮะเปิดมาเรียบร้อยแล้วฮะได้เซตมา1ตัวเปิด bruiser ขั้น1เราเก็บเงินแพ้ไปฮะ38โหเสียดายว่ะไม่40ผมไม่มีตัวอะไรขายด้วยเลยนอกจากขายเคสเต้ทิ้ง <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา ไม่มีใครเปิดบอร์ดเนาะลงตัวเพิ่มไปแล้วกันนะครับก็อาจจะเก็บแพ้ต่อเนื่องนะฮะ ไปไม่น่าชนะหรอกเก็บเงินได้30ครับมาเจอกับโอลาฟฮะ Headliner มา BY 2ดาวเราใส่ลิเว่นไปฮะใส่คาตาลิน่าไปครับใบเด้งมีดตู้จิ้วจิ้วจิ้วไม่ตาย BY ใกล้จะตายครับแต่ไม่โดนตีฮะลิเว่นก็ skill สร้างโล่ฮะเรียบร้อย โอเคฮะ item เดี๋ยวเราไปหยิบมาเป็นเซตแล้วกันฮะเปิด Heartsteel กันหน่อยได้เข็มขัดมาก็ไม่แย่พอจะสร้าง Sunfire ได้อยู่แต่เดี๋ยวดูก่อนเผื่อเก็บไว้ทำ Titan Bloodthirst ให้ตัวแบกนะฮะ อ่ะขึ้นเวล5ฮะเปิด Heartsteel ขั้น1รอบนี้เก็บเงิน40กันดีกว่า ตอนทีมนี้ก็40แล้วนะครับแต่เลเวล4เราเวล5อ่ะจำนวนตัวเรามากกว่าครับแต่เขาใส่ item มาแล้วฮะเปิดเป็น True Damage ฮะใส่ item มา Blink Bonus ของ True Damage ก็ทำงานนะซึ่งอกใส่ดาบมาฮะตอนนี้โดน debuff โดนตีแรงขึ้นเรียบร้อยโอแตกอ่ะชนะฮะ จบกันฮะแพ้ต่อเนื่องเริ่มเก็บใหม่ <laughs> โอเคฮะเก็บเงินได้50เลยครับ ต้องขายคาตาทิ้งขายลิเลียทิ้งมันจะพอดีรอบนี้ในบอร์ดก็จะมีแต่ Heartsteel เก็บพี่เต้ตัวซ้ำไว้เผื่อเล่นกล่องทองนะครับก็ใส่ตัวซ้ำๆๆกันฮะจะได้ไม่ชนะเนาะแต่ถ้าแต้มน้อยมากๆผมก็ไม่เล่นแต่มันต้องแพ้4รอบอะเจ็บ โอ้นี่เราข้ามอัลเฟลิออสตัว2บาทไป4บาทแล้ว <laughs> 5 Heartsteel ไปมิสฟอร์จูนครับเปิด Big Shot ขั้นหนึ่งนะฮะ ไอเทมฮะมีน้ำตา1รอบนี้ไปเวล6เรียบร้อยแล้วฮะปูมาแบบโอ้ไอเทมเอสเรียวได้แล้วนี่ปูบัฟ IE เฮซันเต้มาเพิ่มตัวหนึ่งแต่ผมจะหาเอสเรียวเฮดไลน์เจอหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะทำเป็นบลูเซอร์นะฮะขั้นหนึ่ง ไม่รอละแปะไอเทมเลยแล้วกันฮะถ้ามีถอดก็ดีถ้าไม่มีก็เดี๋ยวขายทิ้งไม่ก็ลง2ตัวนะครับ2ดาว2ตัวก็เป็นอะไรที่เด็ดอยู่ในคลิปที่แล้วที่เราทำไปเอสเรียว2ดาว2ตัวแบบกระจุยกระจายนะฮะรอบนี้ครับเจอกับแอนนี่นะฮะสเปลวิเวอร์ชนะไปครับ อักเบนที่2ครับมีนิวรีคูสนะครับน่าสนใจเพิ่มขนาดทีมฮะแล้วก็ได้แชมป์ดุ๊บมาด้วยครับสีทองมาทำให้เอสเรียว3ดาว เจอกับเคลนะฮะกุนซูเลดบัฟมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมเปิด4 Big Shot เลยเร่ง damage เข้าไปฮะกล่องทองคงจะไม่เก็บเลยครับเก็บแต้มไว้แตกปูดีกว่า <laughs> เราไม่รู้ด้วยว่าเวล8เราจะเจอเฮดไลน์เอสเรียวหรือเปล่าเดี๋ยวงานจะงอก3-3 หัวใจครับเปิดเลยครับออกมาเป็นเงินกับไอเทมโอ้ไม่ใช่ไอเทมด้วยเป็นตัวอ่ะขายทิ้งฮะเอาเงินมาไปเวล7เรียบร้อยเดี๋ยวจะแปะแล้วอีกนิดหนึ่ง เจอกับมอเชอร์นะฮะบลูเซอร์มาแล้วก็โอลาฟเจาะเกราะเอทออฟไนครับเลเวล7นะไม่ได้ reroll หาโอลาฟ3ดาวนะเพราะว่าเวล7ละตังก็เก็บมาอาจจะไปเล่นตัวอื่นแทนอ่ะรอดไม่รอดครับเอสเรียลเรายังอยู่นะฮะ skill ครั้งที่3กำลังจะมายิงกวาดไปชู่เรียบร้อยฮะหายไปเกือบบทเหลือโอลาฟสุดท้ายลุมยิงกันดีกว่ารุมยิงกันเอ้ยได้อยู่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  ไอเทมครับได้เลือกคู่ที่3นะฮะมีเป็นเอสเรียลได้เสื้อมาก็ไม่เร็วนะฮะจะได้ลุ้น2ดาว ไปฮะไปเอาเอสเรียลกันดีกว่าครับได้เสื้อมาของแท้งเป็นซันฟะ เอ้า โดนเซ็ตโอเค จะได้เอสเรียลอยู่แล้วไม่เป็นไรฮะได้ธนูมาก็ไปต่อที่ red buff ได้ฮะเสียดายว่ะ ถ้าเราได้เอสเรียมามันจะ3ดาวง่ายอ่ะไม่เป็นไรนะครับน้อง Little Legend เราตัวใหญ่ไปนิดนึง hitbox มันไปโดนนะ ยังดีฮะที่เซตได้ธนูมานะยังพอไปต่อ item ได้ฮะได้อย่างอื่นมานี่แย่เลยอะรอบนี้ครับเจอกับมิดฟอร์จูนนะฮะยังไม่มี headline ยังไม่มีตัวหลักเท่าไหร่ก็โอเคฮะเราชนะได้ไม่ติดปัญหาอะไร ไคซาฮะมาตัวที่2ครับรอบนี้ยังไป8ไม่ได้ฮะค่อยๆไถไป เจอกับจิงครับลาพิษไฟอันนี้ไม่ได้เปิดพังนะเอาเปิดขั้นหนึ่งนะครับเปิดขั้นหนึ่งมีเป็นแพนทิออนนะฮะ1ดาวอยู่ด้านหน้าครับเหมือนจะไม่เน้นทางพังเท่าไหร่ฮะไปเปิด Sentinel ขั้นหนึ่งนะฮะมา Guardian ขั้นหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยครับฝั่งเราจะไม่ไหวเจอ3ดาวก็ปกติ โอเคครับมาลองดู item เพิ่มเติมฮะดาบมาถุงมือมาไม่มีธนูอีกสักอันหนึ่งละ <laughs> แย่เลยอ่ะเวล8แล้วฮะเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับถ้าไหวก็อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยน headline อาจจะไปยาวถึงเวล9แต่ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเราเปลี่ยน headline เพราะยังไงตอนนี้กล่องจะเปิดแล้วฮะ item พี่เต้อีกชิ้นหนึ่งฮะกะว่าจะไปเจาะกรอกก็ยังทำไม่ได้ครับทำได้แค่ Warmog รอบนี้ครับเจอกับ Executioner ฮะ2ดาวตัว3บาท2ตัวฮะฟาบิล่าขวาเว็กซ้ายแล้วก็ไม่รอดครับผมต้องสุ่มแล้วแหละผมเล่นเวล9ไม่น่าจะไหว augment สุดท้ายฮะ recomp บ้าเหรอกำลังจะเปิดกล่องเลย item Grab Bag ไม่เอาเลยครับ Best Friend คงไม่ดีถ้าแบบว่าเล่นตัวแพงตัวในสนามมันเยอะฮะทำ buff ยากอ่ะ Cybernetic Uplink แล้วกันนะฮะได้รับ mana กับตัวที่แบบว่าใส่ item นะก็ทำให้ Ezreal ได้ mana ได้เร็วขึ้นนะครับโอ้เสียดายไม่มีแพนโดราเลยอยากรี item สักหน่อยฮะแล้วก็ได้ item เจาะเกราะมาครับก็เดี๋ยวเอาให้มิสฟอร์จูนแล้วกันฮะ skill ได้ชิ่งอาจจะโดนหลายตัวเท่ากับว่าแนวหน้าผมไม่จำเป็นต้องมีนี่แล้วนะเจาะเกราะนะครับเรามี item ละ มาฮะหา headline กันดีกว่านะครับจะไป9ไม่น่าจะไหวต้องสุ่มด้วยเอาทีมขึ้น2ดาวให้ได้มากกว่านี้ครับเจอเป็นเทรสนะครับ แปะแทนก่อน อ่ะมาแล้วฮะเอสเรียลแต่เป็น Heartsteel ก็แย่หน่อย <laughs> มันไม่จำเป็นต้อง Heartsteel แต่ก็เอาวะ item มันสร้างมาแล้วนะฮะกว่าเอสเรียลจะโผล่มาทีอีกนานเลยเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนก็ที่ถอดไม่มีครับเดี๋ยวอาจจะต้องขายตัว1ดาวทิ้งไปค่อยหาใหม่ไม่งั้นเราแตกครับตอนนี้54แต้มแล้วแล้วก็เจอกับเคิร์สคาวครับตัวเต็มไปหมดลดเหลือ37แล้วมันต้องเล่นละ เมื่อกี้ unit อย่างเยอะโดนโคตรแรงอ่ะเอสเรียลฮะ2ดาวลงไป1ดาวถอด item ออกมาแล้วก็ item tank ผมยังไม่ได้เริ่มใส่เลยนะครับเปิดกลับมาเป็น5 Heartsteel จะรอดไม่รอดเนี่ยเดี๋ยวเราเอาอีรีลงไปนะครับได้มาเป็นหนวดช่วยแท้งหน่อยแล้วก็ bruiser เกินเดี๋ยวอ่ะ Sentinel ขั้นหนึ่งมีเทสนะครับลงไปได้แต่ยังไม่มีคู่ค่อยว่ากัน item tank ก็เดี๋ยวให้อีลีไปนะครับ โอ้แป๊บๆหมดเวลายังทำอะไรไม่เสร็จเลย โอเค สุ่มเพิ่งจะเริ่มสุ่มเก็บเงิน 30 ก็ได้ปะสักรอบสักรอบปะแล้วก็เจอกับคาตาลีน่านะครับ 3 ดาวเรียบร้อยแล้วเนาะได้เทมซูแฟนมาเป็น Hand of Justice มีโยเนะ2ดาวครับอ่ะรอดไม่รอดครับเอสเรียวเราไม่ได้ธนูอีกอันหนึ่งเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าในวงล้อมีธนูหลงเหลือไหมอ่ะยิงไปครับโดน 3 ตัวเน้นๆฮะสู้คาตาได้อยู่นะเรียบร้อย ไอเทมก็มีธนูอยู่นะครับอยู่ที่เคียน่าและก็มีเอสเรียลเป็นเข็มขัดผมเอาเอสเรียลดีปะ จะได้ลุ้น3ดาว เอาชัวร์เอาชัวร์เรามี dupe อยู่ไปลองดูกัน ก็เดี๋ยวอิลีเราทำเป็น Warmog เลยก็ได้ครับเพราะว่าเจาะเกาะเรามีจากมิดฟอร์จูนอยู่แล้วนะครับก็จะเหลือเข็มขัด1อันอาจจะเก็บไว้ทำ redemption อ่ะสุ่มกันดีกว่าได้เคซันเต้2ดาวเสริมแนวหน้ามาอีกนิดหน่อยใครสาไม่3ดาวอยู่แล้วนะครับขายทิ้งไปดีกว่าที่เหลือเอาเก็บไว้ก่อนนะครับเงินเหลือ39ไป9ไหวไหมทีมแบบนี้ต้องลองดูกันนะครับว่ายืนได้หรือเปล่า เจอกับ pentakill นะฮะ KDA อากาลีได้สัญลักษณ์มาเป็น pentakill นะครับด้านหลังก็มีเคลกุนซูกับคาทัสกุนซูและแนวหน้าของเขาเราเจาะไปเหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วครับยิงไปฮะเรียบร้อยเก็บเคลไปได้โอเคได้อยู่นะครับน่าจะเล่น9ได้อยู่ ไปกันต่อฮะเก็บเงินไปที่เวล9ฮะรอบนี้เจอกับ8บิตนะครับก็จะมีเคทลินฮะใส่สัญลักษณ์เป็น True Damage True Damage เปิดมาน่าจะแค่ขั้นที่2เต็มที่ augment แรกเป็น Rapid Fire นะครับก็เน้นยิงเร็วอ่ะเอสเรียวเก็บกวาดไปถึงแนวหลังเรียบร้อยเลยฮะชนะไป รับรางวัลฮะ5 Heartsteel เราจะได้มาเป็นเงินและก็ไอเทมเพิ่มเติมอีกชิ้นหนึ่ง ทำเจาะเกราะกายภาพได้นะอีเวนต์ชาวแต่ไม่จำเป็นต้องทำแล้วนะผมมีมิดฟอร์จูนช่วยเจาะอยู่แล้ว โอ้โอบใหม่โอบใหม่ตำราคุณสมบัตินะครับได้เลือก emblem นะฮะแล้วก็มีเงินพอสมควรแบบนี้น่าจะไปเวล9ได้สบายมากขึ้นนะฮะ โอเค88ฮะไป9ได้อยู่เดี๋ยวดู emblem กันนิดนึง emblem ที่เราจะเล่นกันน่าสนใจก็จะมี Big Shot นะครับมี Heartsteel ไม่น่าจะ10แน่นอนก็จะมี Bruiser นะฮะทำให้เราแบบลง Thresh ไปเป็น Bruiser ได้แต่นี่น่าสนใจมากกว่าฮะ Big Shot นะครับก็จะเป็น6 Big Shot ได้เลยโดยที่ Ezreal เป็น Heartsteel Headliner นะฮะไป9ถึงไหมไม่ถึงนะครับแล้วก็หมดเวลาเดี๋ยวเก็บตังค์50สักรอบหนึ่งก็ได้ส่วนไอเทม Ezreal นะฮะไม่มีธนูเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวดูใน Anvil ฮะ Anvil จะมีธนูให้ผมได้เลือกไหม โอเคไม่มีนะครับไม่มีเราสามารถทำใจแอนให้กับ Ezreal ได้อยู่ดัดแปลงกันไปโอ้โหแล้วเจอทีมมอชเชอร์นะฮะเรียบร้อยครับกระจุยฮะแนวหน้าผมแตกหมดเลยเดี๋ยวกี่แต้มก่อน 20 แต้ม โอเค น่าจะเป็น item tank นะฮะ item tank เราขาดก็จะเป็นกากอยให้ตัวแนวหน้าแล้วกันฮะยืนได้นานๆกันนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราทำเป็นแจ๊สนะครับให้กับเอสเรียลแนวหน้าก็จะเป็นกากอยเดี๋ยวหาตัวใส่ที่ดีกว่านี้นะฮะสุ่มกันนิดหนึ่งเอสเรียลเพิ่มเติมเทสมาและก็ยอลิกโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปิดนี่ได้การเดียนนะฮะขั้นหนึ่งเอาไปอย่างละขั้นเซติเนลอาจจะไม่เล่นฮะสุดท้ายเคสเต้อาจจะไม่ได้เล่นด้วยนะฮะเราจะเหลือฮาสติลแค่ขั้นเดียวแต่ยังหาตัวแทนลงไปไม่ได้เท่าไหร่ใช้ไปก่อนก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเอานี่ฮะเอาเฟริออสลงไปแล้วกันฮะแนวหน้ามันเต็มไปหมดที่ยาหน้าฮะข้ามไปโอ้โหตัวไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยอ่ะ Big Shot ตอนนี้ถ้าจะแปะก็จะมีอัลเฟริออสแต่ไม่น่าจะคุ้มอยากให้ลูเซียนนะฮะเดี๋ยวรอลูเซียนดูว่าจะมาไม่มาแล้วในรอบนี้ครับเจอกับ Big Shot นะครับแจ๊สเคทลินก็2ดาวแล้วใส่เคิร์สคาวมาฮะโอ้โห damage กระจุยแน่เลยฮะโดนทีเหลือเต็มเลยครับโอ้ทีผมยังไม่พร้อมเลยเต็มไปหมดฮะ3ดาวก็มีเคทลินก็2ดาวโคตรดีเลยดวง โอ้ชิปและเหลือ3แต้มแล้วผมสู้กับปูต้องชนะอย่างเดียวเนี่ยไม่งั้นแพ้ปูที่แตกเลย โอ้ยเลื่อยเปื่อยไม่ได้เลยเคนมาฮะเคนอย่างดีก็จะมีเดดแคปนะครับแล้วก็เทสมามีลูเซียนฮะต้องเปลี่ยน headline ไม่เป็นไรดีกว่าเอสเรียวฮะ2ดาว2ตัวสวยกว่า ขาดอีก2ตัวเท่านั้นฮะเอสเรียวเรา3ดาวได้เลยต้องลุ้นกับเอสเรียว3ดาวอย่างเดียวแล้วตอนนี้ อ่ะได้อีรีมาเพิ่มตัวนึงครับเคนคงจะไม่เล่นฮะโอเค Big Shot Big Shot เดี๋ยวเอาให้ยอริกก็ได้ฮะคิดไม่ออกแล้วยอริกก็ไม่เลวนะครับตีใกล้ได้ Big Shot Big Shot ได้ damage เนาะ damage กายภาพครับให้เอาเฟมันน่าจะไม่ช่วยอะไรอ่ะเดี๋ยวเอากากอยให้ฮะถึกๆมีมอชเชอร์ขั้นหนึ่งนะฮะจากเซตแล้วก็จะเหลือเดดแคปเหลือเป็นถุงมืออันหนึ่งยังหาตัวที่น่าสนใจยังหาตัวใส่ไม่ได้ฮะรอบนี้ครับเจอกับเคทลินฮะ2ดาว2 damage เหมือนจะแตกครับและยิง skill ไปโอ้โหเก็บตัวแนวหลังไปได้ฮะเคทลินกำลังจะตายเรียบร้อยครับเกือบแพ้ item ไม่เอาต้องเอาตัวเลยฮะต้องการอิระอีฮะแล้วได้มาเป็นเดดเบรดเดดเบรดก็มิดฟอร์จูนนะครับพอจะใส่ได้อยู่ โอเคแนวหน้าเราหนาขึ้นนะฮะได้อิระอีขึ้นมา2ดาวแล้วก็มิดฟอร์จูนฮะแปะไปก่อนมันจะเหลือช่าง item มันไปก่อนเนาะขอสุ่มดีกว่า โอเคฟอร์จูน2ดาวครับแล้วก็จินมาเปิดเป็นนี่ฮะ6 Big Shot เอาเฟออกนะฮะเอาโยเดออกก็ได้ครับแต่เดี๋ยวรอบนี้เอาเฟออกอย่างเดียวก่อนฮะคิดไม่ทันอ่ะไปจินฮะ6 Big Shot แล้วก็ item เดดแคปคิดไม่ออกให้ใครจินไม่ใช้ งั้นไป test เลยแล้วกันฮะ test ดีกว่า test skill เวท เจอกับ pentakill ฮะ3ดาว2ตัวครับมีเป็นเคลกุนซู2อันด้านหน้าก็จะเป็นโมดิไคเซอร์3ดาวอ่ะลองดูกันนะฮะ6 Big Shot damage จะแรงขนาดไหนครับโมดิไคเซอร์ไม่ตายสักทีฮะ skill เอสเดียวยิงกวาดชุ่มไปถึงแนวหลังฮะแนวหลังตายและเคลสุดท้ายเรียบร้อย 163 หัวใจออกมาเป็นโอเคไม่เร็วนะฮะได้หุ่นมาหน่อยได้ buff พลังป้องกันนะครับแล้วก็มาสุ่มหาตัวดีกว่าฮะไม่เจออะไรน่าสนใจพอกันทีโยเนะเดี๋ยวเราใส่เอสเรียล2ตัวก็ได้นะครับ test มาฮะเหลือ4บาทถ้าเราจะล้างบอร์ดเพื่อสู้เนี่ยมันไม่มีตัวอะไรขายเลยนะเพราะว่าตอนนี้6 Big Shot โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้แล้ววนกลับมาเจอกับ Curse ข่าว unit เยอะๆมาลองดูฮะสู้ได้ไม่ได้ตอนนี้6 Big Shot แล้วนะครับต้องเจาะแนวหน้าเขาให้ได้อะ skill เอสเรียวแบบมาอย่างช้าเลยฮะไม่มี red buff กว่าจะโผล่มาแล้วแนวหน้าเราเหลืออีลีสุดท้ายโอ้โห skill ไปถึงมิสฟอร์จูนเรียบร้อยครับโอเค รอดฮะรอดครับรอดครับเรียบร้อย เอาแตกเลยนะฮะ32แต้ม และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงแล้วฮะ3แต้ม vs ปูถามจริงเอสเรียวด้วยไม่ใช่หรอกอะยอริกครับขึ้น2ดาวเลยฮะก็ต้องลุ้นว่ายอริกจะไหวหรือเปล่า ยอริก Big Shot ได้กากอยมา โอ้โหมีลูเซียนฮะน่าดึงมาเหมือนกันก็ถ้าเอสเรียวเรา3ก็ลงลูเซียนต่อได้เลย มาปูโดน debuff นี่ด้วยอ่ะ Contagion นะครับเท่าที่ดูจากคลิปอื่นๆเฮ้ยหายเร็วอยู่หายเร็วอยู่ได้อยู่สู้ได้อยู่เอสเรียวแตกหมดแล้วครับฝากความหวังไว้ที่แนวหน้าฮะแนวหน้ามีเป็นยอลิกครับ Big Shot ฮะสวยงามฮะสู้ได้สู้ได้รอดตัว ยอลิกมีมอชเชอร์เลยครับมีความถึกนิดหน่อยช่วย damage ได้ โอเคไม่เร็วนะครับอ่ะเดี๋ยวเอา item ให้ยอลิกสักอันหนึ่งดีกว่า Dragon Claw ฮะมาช่วยถึกครับมาช่วยเด้งเลือดครับ damage ก็มีจาก Big Shot อยู่แล้วแล้วก็มีมอชเชอร์ฮะช่วย heal ได้ฮะและ red buff มานะครับโอเคให้เอสเรียวอีกตัวหนึ่งมาฮะลองสุ่มกันดูฮะหาเอสเรียวอีก2ตัวเท่านั้นอีก2ตัวเท่านั้นจะ3ดาวแล้ว ตังหมดก็ต้องขายอยู่ดีอีก1ตัวเท่านั้นฮะจะ3ดาวแล้วนะครับ ตังหมดตังหมดตังหมดหมดเวลาด้วยไม่มีนะครับรอบนี้ฮะเจอกับ Cloud Diver ฮะคาตาลีน่าโอเคดีเลยได้ Dragon Claw มาแล้วมีหุ่นด้านหลังครับ buff การป้องกันให้2ตัวหน้านะฮะผมเอาแค่2ตัวพอซึ่งก็โอเคเลยฮะ Dragon Claw ช่วยกันเวทของคาตาลีน่าได้อยู่นะครับยอลิกจะได้ดีนานๆฮะมาช่วย damage ได้ครับแล้วก็มาฮะ skill เอสเรียลยิงไปอ่ะชนะไปครับนี่ยอลิก damage อันดับ2นะเนี่ย2ทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับหาเอสเรียลอีก1ตัวไม่มีตังหมดแล้วขายเทสได้1ตัวนะฮะไม่มี หมดแล้วครับลูเซียนไว้รอลงค่อยหาใหม่ก็แล้วกันฮะขายไปก่อนขอเอสเรียล3และลูเซียนโผล่มาไม่มีจนได้วะทีมสุดท้ายเป็นมอชเชอร์ฮะ8เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีป๊อปปี้เขาฮะ2ดาว2ตัวยังไม่3ลุ้นๆจะ3อยู่มาลองดูกันนะครับผมเคลียร์บอร์ดไปก็ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่เคลียร์มีโอกาสที่จะสู้ได้อยู่เรามีรถฮิวเรามีใจแอนเรามี Contagion ฮะทำ damage เพิ่มเติมลองดูกันถ้าแนวหน้าไม่แตกนะเอสเรียวก็ได้ตีฟรีฮะอ่ะ Edge of Night ครับมีถึง3อันเลยฮะ4อันเลยทีเดียวโอ้ Edge of Night อย่างเยอะแล้วเขาเจาะแนวหน้าช้าฮะแบบนี้น่าจะรอดเลยครับเอสเรียว skill แล้วฮะวิวยิงกวาดไปหายไปเยอะเลยเหลือแค่เออร์กอดสุดท้ายนะครับผมยังมียอลิกช่วยแทงอยู่ฮะยอลิกเรียกซอมบี้มาช่วยโจมตีเรียบร้อย มีแซกเพิ่มเติมมาและเทรสมาผมหาตัวสุดท้ายไม่เจอจริงอ่ะโอ้โหลูเซียนมาเต็มไปหมดเฮ้ยจะล้างบอร์ดก็ไม่ใช่เรื่องฮะมันชนะได้อยู่อ่ะไปดูกันฮะ ป๊อปปี้ไม่มีเพิ่มเติมนะครับ ตังหมดพอๆกัน อ่ะย้ายหนวดไปทางซ้ายนิดหน่อยฮะเขาก็เอาเออร์กอตหลบมาตรงกลางนะครับเออร์กอตก็จะโดน stun เทรสไปฮะหยุดการโจมตีไปชั่วคราวเอสเรียว2ตัวของเรายังอยู่ครับไม่น่าติดปัญหาแล้วฮะยิง skill ไปกวาดไปหมดก็จะเหมือนเดิมนะฮะเหลือเออร์กอตสุดท้ายเรียบร้อย แม่น่าเสียดายครับหาเอสเรียวตัวสุดท้ายไม่เจอนะฮะแต่ผมเห็นว่าคอนเทเจนเนี่ยไปสู้กับปูได้ work อยู่นะเลือดปูเนี่ยลดควบเลยอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่มีใจแอนเป็น item ครับมาช่วยการโจมตีฮะบวก damage ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เรามี6 Big Shot เพิ่ม damage ได้เยอะมากๆนะครับก็สำหรับวันนี้ฮะแก้แค้นปูสำเร็จเรียบร้อยนะฮะ ถ้าไม่มีคอนเทเจนถ้าไม่มีใจแอนผมคงแตกซึ่งวันนี้เจอเคิร์สคาวด้วยครับโดนแบบเจ็บมากๆฮะ unit เยอะเนาะแต่เขาก็โดนเจ็บเช่นกันฮะโดนคูณ2เข้าไปอ่ะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ